โอ้ย
ไอ้ดีที่นี่ที่ละ
ห่วยก็นิ่งๆสีใส
นี่ที่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สาวลาวบ่าวไทยครับ พี่น้องมื้อนี้สวัสดีวัน วันพุธพี่น้องวันพุธที่ ยี่สิบหกครับเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับเป็นช่วงปลายเดือนเพราะว่าเดือนนี้มันมีแปดมื้อ พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เมื่อวานนี้ลงคลิป อ่าสาวลาวได้บ่าวไทยใจดีไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้ถึง หนึ่งพัน วิวแล้วขอบคุณครับ อ่าหลักสาวลาว น้องบีเนี่ยน้องบีเนี่ยน้องบีเนี่ย เว้าถึงพี่คำหายว่าหายไปไสเพิ่นมาคอมเมนต์แล้วขอบคุณเพิ่นเนี่ยเลย อ่าเว้าถึงพี่คำหายนี่เร็วที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮาแล้วเพิ่นมาให้กำลังใจเฮาทุกคลิปขอบคุณครับพี่คำหายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสาวลาวยังคือได้คือได้บอกถึงพี่คำหายยัง ว่าจังได๋ก็เพิ่นบ่มาคอมเมนต์จังได๋ก็
เพิ่นบ่คอมมาคอมเมนต์หลายคลิปนะพี่น้องปกติเพิ่นสิคอมเมนต์ทุกคลิปก็เลยสงสัยว่าเพิ่นหายไปไสบุ เพิ่นเซาติดตามหรือว่าเพิ่นหายไปไสบ่ ก็ได้เห็นเพิ่นมาคอมเมนต์บ้านนี่ก็ได้เออเพิ่นก็บ่ได้ไปไสเพิ่นก็อยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นน่าสิบ่ว่างอะนะพี่น้องน่าสิบ่ว่างเบิ่ง ก็เมื่อวานนี่ก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์แล้ว ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณครับสาวลาว ยังคิดเล็กคิดน้อยอยู่ครับสาวลาวย่านเครียดสาวลาวสาวลาวย่าน ย่านพี่น้องย่าน เอฟ ซี น้อยใจเพิ่นเพิ่นสาวลาวมักเว้าว่าที่บ่เอิ้นน้องบีหรือว่าเอิ้นชื่อเล่นน่ะบ่แม่นพี่คำไผเพิ่นเครียดหรือเปล่าครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้มาทักทายพี่น้องวันพุธวันพุธสาวลาวฝากพี่น้องเนี่ยที่บอกว่ากดหยังก่อกดไลค์อ่ะ
ฝากพี่น้องด้วยเด้อจ้ากดไลค์จักร้อยไลค์เด้อจ้าขอไลค์จักร้อยไลค์บ่ไลค์บ้าเฮิงหรือพี่น้องร้อยไลค์ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้อง
พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้
จ้า
แล้วสงกรานต์ปีนี้เบิ่งจากยอดวิวเบิ่งจากการกด Subscribe เนี่ยเป็นไงสงกรานต์นี่สิได้ไปเที่ยวคือคือคิดไว้อยู่บ่เที่ยวสงกรานต์
บ่ไปจ้าสาวลาวบ่ไป
อ๋อสาวลาวบ่ไปแล้วบ่
บ่
แล้วสิไปเที่ยวไสสงกรานต์มา
มันจ่อหลายพี่น้องเฮาก็เมือบ้างบางเดือนที่แล้วนี่สิเมืออีกแล้วสงกรานต์เอ้ยเหลืออีกบ่กี่เดือนก็ว่าสงกรานต์มันเก็บเงินบ่ทันพี่น้องไปไสก็อยู่นี่แหละอยู่หม้องนี่แหละนอนพี่น้องปีกายนี่สาวลาวก็นอนบ่ได้ไปไสสงกรานต์นอนอย่างเดียว
แต่ว่าปีนี้เฮาเฮ็ด YouTube เด้บ่าวไทยว่าสิพาสาวลาวถ่ายช่วงปีสงกรานต์ปีนี้ลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้นี่
ก็อ่าก็สิมีไปหั้นไปนี่เนี่ยน้อยหนึ่งพี่น้องไปหาเลาะถ่ายคลิปหั้นแหละอ่าเพราะว่าหม้องทำงานหม้องเฮ็ดงานนี่อั่นเถ้าแก่เพิ่นหยุดให้อาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้องมีเวลาหลายวัน
อาทิตย์หนึ่งก็คือเจ็ดมื้อ
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องพี่น้องลองคอมเมนต์มาเลยครับทางจังหวัดใกล้ๆเฮาหม้องใดเป็นตาเที่ยวสงกรานต์มีหม้องใดเป็นเพราะว่า
เอ่อนครนายกก็บ่หลายพี่น้องคนหลายแรงเป็นตาเที่ยวอยู่แต่ว่าหม้องที่ว่าเขาเขาถ่ายลงหลายๆเป็นอิหยังก็เป็นน้ำเป็นหยังคนเที่ยวหลายแรงค่ะเป็นสงกรานต์
แป๊บเดียวสิสงกรานต์แล้วเด้อนี่กุมภา
เบิดเดือนหน้า
มีนากุเอ่อมกรากุมภามีนาเบิดเดือนหน้าอุ้ยแต่ว่าหมู่บ้านก็มื้อนี้อากาศดีเด้อากาศเย็นเย็น
แม่น แม่นจ้ะอากาศเย็น
ยามแลงไปย่างตลาดลมหนาวมากพี่น้องมันแบบอู้มันปีนี้มันก็หนาวแบบหนาวยาวพี่น้องผมผมคิดได้ว่าอากาศมันหนาวยาวสิหน้าร้อนมันสิเป็นไดมันมันหนาวดนนี่พี่น้องปีนี้ตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วปลายปีธันวาปีธันวาเดือนธันวาเลยมกราเบิดแม็กเลย
หน้าร้อนอาจสิบ่ร้อนปานใดก็ได้เพราะว่ามันเจาะนิดเดียวเองปกติส่ำนี้ก็สิร้อนแล้วเดะคุปีก็ดีแหละน่าสิร้อนช่วงเดือนเมษาพู้นแหละพี่น้องช่วงเดือนเมษามีนาเมษาบ่เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้ามีนาแล้วก็เมษา
มีนามีอ่าเดือนหน้ามีนา แล้วก็สงกรานต์ก็เมษา
แป๊บเดียวพี่น้อง
ขอบคุณพี่ แป๊บเดียว ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกการกดติดตามครับผมขอบคุณพี่น้องทุก ทุกยอดไลค์ ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ครับเมื่อวาน อ่าพี่ๆก็มาบอกว่าอยู่ อ่าศรีสะเกษเมื่อวาน แล้วก็มาคอมเมนต์ว่า ชื่อแต่งกระมวล แสดงว่าพี่น้องเพิ่นไปฟังคลิปคลิปที่สาวลาวเว้าเรื่องเปลี่ยนชื่อนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ในในคลิปที่บ่แม่นคลิปเปลี่ยนชื่อเด้
อืม
มาคอมเมนต์คลิปเมื่อวาน ว่าชื่อแต่งกระมวล เออแล้วก็ว่านเสามือมือก้อนก้อนสาวลาวมาฝากซ่องสาวลาวเปิดซ่อง เอ่อชื่อซ่องนั่นก็น้องบี
น้องบีจ้า น้องบีสาวลาวสะใภ้ไทย
ครับมื้อนั้นก็มีคนมากดไลค์กดกดติดตามให้ประมาณ หกหาหกคนบ่
เก้าคน
เก้าคนพี่น้องมื้อนั้นมื้อเดียวเลยเด้แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้กดเลย
<laughs> บ่ได้เอาคลิปลง
เพราะว่าเพราะว่าน้องบีบ่เอาคลิปลงพี่น้อง จังได้ฝากพี่น้องไอ้เด้อเนาะน้องบีสาวลาวสบายไทยพี่น้องเพิ่นเปิดช่องกันละ ก็ ย้อนว่าพี่น้องแนะนำนี่แหละครับพี่น้องแนะนำว่าอยากให้สาวลาวนี่ สร้างช่องขึ้นมาเองนะบ่ใช่ ซอยพลอยเฮ็ดซอยซอยเบิ่งช่องให้ แต่ว่าก็นี่แหละครับก็ยังเฮ็ดช่องบ่ค่อยเป็นอยู่พี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องไปเบิ่งหรือว่ากดติดตามให้เนี่ย อาจจะมีกำลังใจพี่น้องจริงๆแล้วกำลังใจมาจากตัวเจ้าตัวเจ้าของเองนี่แหละ ตัวน้องบีเองนี่แหละพี่น้อง ต้องหัดเฮ็ดเองเป็น เป็นชีวิตประจำวันก็บอกอยู่แต่ว่าก็ แต่ว่า อะไรพี่น้องฝากพี่น้องนี่นะครับเอ่อ เปิดซ่องแล้วนะครับ น้องบี สาวลาวสะใภ้ไทยครับพี่น้องเปิดซ่องแล้วพี่น้องคอยไป support ซอยไป support ซ่องน้องบีนะครับแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจน้องบีนะครับเพราะว่า จะ น้องบีเห็นยอดไลค์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่า เพิ่นมีกำลังใจหลายพี่น้องเพิ่นสิตื่นเต้นอันนี้เป็นจิตวิทยาของของในการเฮ็ดให้น้องบีซอยไป support ซอยซ่องน้องบีนำเลยครับพี่น้องฝากนำเลยครับน้องบีสาวลาวสะใภ้ไทย บรรยากาศดีครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกการ support ทุกการรับชมนะครับทุกทุกการกดติดตามพี่น้องถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับว่าไทยได้เฮ็ดคลิปทุกมื้อพี่น้องเฮาลงคลิปทุกมื้อ บ่ายสามโมงครึ่งครับทุกวันนะครับเป็น อี พี พยายามเสาร์ก็สิมาทักทายพี่น้องจังซี่แหละครับ คอนเทนต์นี่เสาร์นี้ก็ถือว่า มาพูดคุยกับสาวลาวเกี่ยวกับช่วงสงกรานต์สงกรานต์สิฮอดนี่ว่า
บ่แม่นคอนเทนต์เว้าซื่อซื่อ
สิ สิมีได้ไปไสบ่สินะพี่น้องก็สาวลาว
เว้าสู่กันฟัง
สาวลาวก็บ่ได้ค่อยสิถือว่าสิบ่ได้ไปไสดอกเพราะว่า สาวลาวตั้งตั้งเป้าไว้ปีนี้ว่า เพิ่นอยากค้ำพี่น้องเพิ่นอยากค้ำ เพิ่นอยากค้ำหลายๆเพิ่นอยากค้ำ ก็เลยเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยเพิ่นอยากได้ค้ำพี่น้อง ภาษาลาวเอิ้นค้ำพี่น้อง ค้ำแปลว่าหยังพี่น้องสักคอมเลยเด้อพี่น้องไผ จักแน่ไผเดาออก สาวลาวอยากค้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมครับพี่น้องสวัสดีวันพุธค่ะวันที่ยี่สิบหกพี่น้องอยู่ใช้พอคิดห้องอยู่หมองใดเวลาใดก็สคอมเมนต์ได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สองสาวลาวบ่าวไทยนายไพศาลสุธรรมาครับผมน้องบีครับบ่าวไผ่ไพศาลครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องสวัสดีสบายดีขอบคุณครั
สวัสดีจ้า
บ
บ๊ายบาย อุ้ย
ข่าวจ้ะ
โอ้ย
เอาดีดีดีละ
ห่วยก็นิ่งๆสีอะไรเนี่ย
ดีดีเอาดีดี
โอ้ยพอแล้ว